เคยฝันกันไหมครับว่าอยากจะปลูกแตงโมให้ได้แบบ โอ้โห ผ่าออกมาเนื้อแดงฉ่ำๆ กัดเข้าไปแล้วกรอบหวานชื่นใจ ทุกลูกที่ตัดออกมาเนี่ยคือคุณภาพเกรด A ขายได้ราคาดี สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ นี่แหละครับ คือภาพฝันของคนปลูกแตงโมทุกคนเลย แต่ก็นั่นแหละครับ ในความเป็นจริง มันไม่ได้สวยหรูแบบนั้นเสมอไปใช่ไหมครับ
คำถามที่หลายคนคาใจก็คือ เอ๊ะ แล้วอะไรล่ะ คือความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังแตงโมเงินล้านพวกนั้น ทำไมบางสวนปลูกแล้วลูกใหญ่ เนื้อแน่น หวานเจี๊ยบ เป็นที่ต้องการของตลาด แต่ทำไมบางสวนกลับเจอปัญหาเดิมๆ แตงโมไม่หวานบ้างล่ะ ผลแตกเสียหายบ้างล่ะ วันนี้เราจะมาแกะรอยหาคำตอบทั้งหมดนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดตั้งต้นที่สำคัญที่สุดกันก่อนเลย หัวใจของการปลูกแตงโมให้ประสบความสำเร็จเนี่ย จริง ๆ แล้วมันวางอยู่บนรากฐานที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆ เลยนะครับ นั่นก็คือกฎทองคำสี่ถูก ซึ่งเราจะใช้เป็นเหมือนพิมพ์เขียวสำหรับการให้ปุ๋ยทั้งหมดในวันนี้เลย
หลักการสี่ถูกเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันเหมือนเป็น checklist ง่ายๆ ในหัวเราเลยนะครับ 1. ถูกชนิด คือเราใช้ปุ๋ยสูตรที่ใช่กับช่วงการเติบโตของแตงโมหรือเปล่า 2. ถูกอัตรา ปริมาณที่ให้ไปมันพอดีไหม ไม่มากไม่น้อยเกินไป 3. ถูกเวลา เราให้ปุ๋ยตรงจังหวะที่พืชต้องการสารอาหารนั้นๆ พอดีหรือเปล่า และสุดท้าย 4. ถูกที่ คือใส่ปุ๋ยลงไปในจุดที่รากพืชสามารถดูดไปใช้ได้จริงๆ ไหม แค่ 4 ข้อนี้แหละครับ คือพื้นฐานของทุกอย่างเลย พอเรามีพิมพ์เขียวอย่างสี่ถูกอยู่ในใจแล้ว ทีนี้เรามาลงรายละเอียดกันดีกว่าครับว่า จะเอาหลักการนี้ไปปรับใช้จริงในแต่ละช่วงชีวิตของแตงโมได้ยังไง เพื่อให้การบำรุงมันตรงจุดเป๊ะๆ แล้วก็ได้ผลผลิตออกมาดีที่สุด
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยวงจรชีวิตของแตงโมจะอยู่ที่ประมาณ 55 ถึง 60 วันเท่านั้นเองครับ ซึ่งเราแบ่งการดูแลหลักๆ ได้เป็น 4 ระยะสำคัญสำคัญเลยนะฮะ ก็คือเริ่มตั้งแต่การรองพื้นเตรียมดิน ไปจนถึงช่วงบำรุงเถาให้เลื้อยสวยๆ พอเถาได้ที่ก็เข้าสู่ช่วงติดผลสะสมอาหาร และปิดท้ายด้วยช่วงขยายขนาดแล้วก็สร้างความหวาน เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันไปทีละช่วงเลยครับ จุดสตาร์ทที่สำคัญที่สุดก็คือดินครับ ดินดีมีชัยไปกว่าครึ่ง แตงโมเนี่ยเขาจะชอบดินที่มีค่า pH อยู่ระหว่าง 5.5 ถึง 6.5 ถ้าดินของเราเป็นกรดมากเกินไป ก็ควรจะปรับสภาพด้วยปูนขาวกันก่อน จากนั้นก็ตามด้วยปุ๋ยรองพื้นสูตรเสมออย่าง 16 16 16 หรือ 15 15 15 ในอัตราสักประมาณ 25 กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ เพื่อเตรียมบ้านใหม่ให้มีอาหารพร้อมสำหรับต้นกล้า
พอย้ายกล้าลงแปลงแล้ว ในช่วงสัปดาห์แรกถึงสัปดาห์ที่ 2 เป้าหมายหลักของเราก็คือ สร้างเถาให้อวบ ให้อ้วนแข็งแรงให้ได้มากที่สุดครับ ช่วงนี้ก็ต้องเน้นปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงหน่อยหรือไม่ก็ใช้สูตรสมดุลอย่าง 16 16 16 เพื่อเร่งการเติบโตของลำต้นกับใบ ให้มันเขียวสวยสมบูรณ์เต็มที่ไปเลย
เอาละครับ มาถึงช่วงพีคแล้วครับ ช่วงสะสมอาหาร ประมาณวันที่ 20 ถึง 28 นี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญสุดๆ เลย เพราะว่าต้นแตงโมจะเริ่มเปลี่ยนโหมดจากการสร้างใบสร้างเถา มาเป็นการสร้างดอกแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะติดผล ซึ่งแน่นอนว่าสารอาหารที่ต้องการก็จะเปลี่ยนไปด้วยครับ
ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ มันจะมีกลยุทธ์อยู่ 2 แนวทางหลักๆ ครับผม แนวทางแรกคือเน้นปุ๋ยที่มีโพแทสเซียมสูงขึ้นมาหน่อย อย่างพวก 14 14 21 หรือ 13 13 24 เพื่อบำรุงดอกแล้วก็เตรียมขยายผล ส่วนอีกแนวทางหนึ่งก็คืออัดฟอสฟอรัสสูงๆ ไปเลยอย่าง 9 25 25 เพื่อกระตุ้นให้ออกดอกเยอะๆ ซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองวิธีนี้ใช้ได้ผลดีทั้งคู่นะครับ การจะเลือกใช้แบบไหนก็ขึ้นอยู่กับการสังเกตสภาพแปลงของแต่ละคนเลย
โอเค เราผ่านเรื่องพื้นฐานการให้ปุ๋ยตามระยะกันมาหมดแล้วนะครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นเคล็ดลับระดับโปร ที่จะยกระดับผลผลิตของเราจากแค่ดี ไปเป็นยอดเยี่ยม นั่นก็คือเทคนิคการปั้นความหวาน แล้วก็ป้องกันปัญหาโรคแตกอย่างผลแตกนั่นเองครับ เวลาเราพูดถึงปัญหาแตงโมแตกเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะชี้เป้าไปที่เรื่องน้ำก่อนเลยใช่ไหมครับ โอ้ยสงสัยให้น้ำเยอะไป หรือฝนตกหนักไปหน่อย แต่คำถามก็คือมันเป็นเพราะน้ำอย่างเดียวจริงๆนะเหรอครับ หรือว่ามันมีความจริงอย่างอื่นซ่อนอยู่ที่เราอาจจะมองข้ามไป และนี่คือคำตอบครับ จากข้อมูลเนี่ยเขาชี้ชัดเลยว่า สาเหตุหลักที่แท้จริงของปัญหาผลแตก ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำอย่างเดียวครับ แต่คือการที่พืชขาดธาตุอาหารรองที่สำคัญมากๆ อย่างแคลเซียมและโบรอนต่างหากล่ะครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ แคลเซียมเนี่ยเขาทำหน้าที่เหมือนเป็นช่างก่อสร้าง หรือช่างปูน ที่คอยสร้างผนังเซลล์ของพืชให้แข็งแรง พอผนังเซลล์แข็งแรงแล้ว เปลือกของแตงโมก็จะมีความเหนียว ความยืดหยุ่นสูง ทีนี้พอมันจะขยายขนาด มันก็จะขยายตามเนื้อข้างในได้ โดยที่ไม่ปริแตกง่ายๆ ครับ แล้วถ้าแคลเซียมเป็นช่างก่อสร้าง โบรอนก็คือพนักงานขนส่งคนสำคัญเลยครับ โบรอนเนี่ยจำเป็นมากๆ ต่อการผสมเกสร ช่วยติดผลได้ดี และที่สำคัญสุดๆ คือ เป็นคนพาน้ำตาลที่ใบสังเคราะห์แสงได้เนี่ยเดินทางไปเก็บสะสมไว้ที่ผลแตงโมทำให้แตงโมของเราหวานฉ่ำคุณภาพดี เพราะฉะนั้น 2 ตัวนี้คือคู่หูดูโอที่ขาดกันไม่ได้เลยครับผม
แล้วจะปั้นความหวานให้มันสุดๆ ได้ยังไง นี่คือสูตร 3 ขั้นตอนง่ายๆ เลยครับ ขั้นแรกประมาณ 15 วันก่อนจะเก็บเกี่ยว ให้เปลี่ยนไปใช้ปุ๋ยหวานที่มีโพแทสเซียมสูงปรี๊ดอย่าง 0060 เพื่อเร่งส่งน้ำตาลไปที่ผลให้เต็มที่ ขั้นที่ 2 ลดการให้น้ำลงสัก 3-4 วันก่อนเก็บ เพื่อให้น้ำตาลในผลมันเข้มข้นขึ้น และขั้นสุดท้าย อันนี้อาจจะยากหน่อย คือต้องตัดใจครับ คัดลูกที่สมบูรณ์ที่สุดไว้แค่ 1-2 ลูกต่อเถาพอ เพื่อให้อาหารทั้งหมดพุ่งไปที่ลูกที่ดีที่สุดของเราอย่างเต็มที่ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแนวทางการใช้ปุ๋ยเคมี ซึ่งก็เป็นที่นิยมและได้ผลดีนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน มันยังมีอีกเส้นทางหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการหันมาใช้ปุ๋ยชีวภาพ ซึ่งมีงานวิจัยจากกรมพัฒนาที่ดินมารองรับอย่างชัดเจนเลยด้วย ดูจากตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ แนวทางปุ๋ยเคมีเนี่ย จุดเด่นคือให้ธาตุอาหารที่แม่นยำ เห็นผลเร็ว แต่ในขณะที่ปุ๋ยชีวภาพบวกกับปุ๋ยคอก จะเน้นไปที่การปรับปรุงสุขภาพดินในระยะยาว และที่น่าทึ่งก็คือ มันสามารถสร้างผลกำไรได้สูงอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ และนี่คือตัวเลขที่ยืนยันครับ 18,392 บาทต่อไร่ โอ้โห นี่คือกำไรสุทธิจากงานวิจัยของกรมพัฒนาที่ดิน ที่พบว่าการใช้ปุ๋ยชีวภาพพด12 ร่วมกับมูลไก่ สามารถสร้างผลตอบแทนได้สูงกว่าแปลงทดลองอื่น ๆ อย่างชัดเจนเลย นี่เป็นข้อพิสูจน์ชั้นดีเลยนะครับว่า การดูแลดินในระยะยาว ไม่ใช่แค่ดีต่อพืช แต่ยังดีต่อกระเป๋าเงินของเราด้วย สุดท้ายนี้ครับ ผมขอยกคำพูดของคุณแก้วตาสังทอง เกษตรกรผู้ปลูกแตงโมมืออาชีพ ที่เคยบอกไว้ว่า การจะปลูกแตงโมให้ได้คุณภาพดี ชนิดที่ว่าขายได้ทุกลูกเนี่ย จะต้องใส่ใจในทุกๆรายละเอียด ซึ่งมันสรุปหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ได้ดีมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกสายพันธุ์ การจัดการแปลงหรือการให้ปุ๋ย ทุกอย่างมันสำคัญหมดจริง ๆ หลังจากที่ได้ฟังข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองกลับไปคิดกันก็คือ ในบรรดารายละเอียดทั้งหมดที่ว่ามานี้ มีหนึ่งอย่างอะไร ที่เราจะเอาไปปรับใช้เพื่อพัฒนาการเก็บเกี่ยวครั้งต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการกลับไปเช็คค่า pH ดิน การลองเสริมแคลเซียมโบรอน หรือการตัดใจเลือกผลที่ดีที่สุด ไว้ เพราะบางทีการเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ แค่จุดเดียว ก็อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับเราได้ครับ